เล่ห์รักกลลวงตอนที่เจ็ดสิบห้าที่วังฤดูร้อนนารินีจุดเทียนไขและจะเผารอยสักที่ข้อมืออมฤตวิเชนรากับพานุพยายามหยุดแต่อมฤตบอกถ้ามันจะช่วยรักษาชื่อเสียงของครอบครัวเธอก็จะยอมเผามือของตัวเองนารินีจับข้อมืออมฤตวางเหนือเปลวไฟแต่วีมาหยุดนารินีไว้นารินีบอกวีว่าอมฤตโกหกพวกเขาวีบอกอมฤตไม่ได้โกหกแต่เป็นเขาต่างหากเพราะอมฤตบอกทุกอย่างให้เขาฟังหมดก่อนที่จะแต่งงานนารินีถามเขาว่าเขารู้แต่ก็ยังให้อมฤตอยู่ที่นี่อย่างนั้นหรือวีใช้ปากกาเขียนที่ข้อมือตัวเองว่าเป็นฆาตกรฆ่าน้องชายบอกนารินีว่าถ้าเขาสามารถอยู่ที่นี่ได้แล้วทำไมอมฤตถึงจะอยู่ไม่ได้จากนั้นวีเขียนที่ข้อมือนารินีว่าแม่ผู้ปราศจากความรักเขียนที่ข้อมือโมหันว่าอาผู้ทำให้ครอบครัวแตกแยกและเขียนที่ข้อมือบินดูว่าหางของสามีจากนั้นเขาบอกว่าทุกคนต่างก็มีรอยด่างพร้อยในชีวิตแต่ก็ยังอยู่ที่นี่ได้ทำไมอมฤตถึงจะอยู่ไม่ได้ถ้าพวกเขาจะเผารอยสักอมฤตพวกเขาก็จะต้องเผามือของตัวเองด้วยเช่นกันนารินีหยุดวีบอกเธอเคยคิดว่าถ้าลูกชายหนึ่งในสองคนต้องรอดชีวิตแล้วทำไมถึงต้องเป็นวีมีหัวเราะบอกเมื่อแม่ไม่สามารถเป็นแม่ที่ดีได้และจะเป็นแม่สามีที่ดีได้อย่างไรนารินีได้ยินก็ไม่พอใจวีบอกไม่ใช่แค่แม่เท่านั้นแต่เขาหวังจะให้เขาตายในวันนั้นแทนเปรมเช่นกันเขารู้ว่าแม่ต้องการจะให้เขาปรากฏตัวต่อหน้าพวกนักข่าวเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองจากนั้นวีเอาปากกากับกระดาษมาให้โมฮันบอกให้โมฮันเขียนเรื่องของอมฤตเพราะเขาจะเอาไปให้นักข่าววิเชนดาบอกให้วีหยุดเรื่องทั้งหมดนี้วีคว้ากระดาษมาจากโมฮันและเดินเข้าไปในบ้านอมฤตมาขวางวีไว้บอกให้เขาผ่านเธอไปให้ได้เพราะเขาเคยให้สัญญาว่าเขาจะไม่แตะต้องตัวเธอเขาไม่ควรจะเอาเรื่องของเขากับนาตาลีไปเผยแพร่ให้สังคมได้รับรู้วีบอกให้อมฤตหลีกทางไปว่าแม่นั้นล้ำเส้นเกินไปอมฤตท้าให้วีไปบอกพวกนักข่าวว่าชื่อเสียงของนารินีต้องแปดเปื้อนเพราะรอยสักของเธอและการแต่งงานเขากับเธอก็เป็นเรื่องที่โกหกเขาทำให้วงตระกูลเสียชื่อเสียงที่สั่งสมมาหลายร้อยปีเธอจะไม่สามารถห้ามเขาได้เธอไม่ได้สนใจรอยสักเธอเพราะเธอรู้ว่าเรื่องราวเบื้องหลังนั้นเป็นอย่างไรไม่ว่าแม่สามีคนไหน จะต้องไม่พอใจเหมือนกันถ้าได้เห็นรอยสักของเธอเขากำลังจะลงโทษนารินีกับความผิดพลาดที่นารินีนั้นไม่ได้เป็นคนก่อวิเชนรามหาวีวีใจเย็นลงบอกวิเชนราว่าเขาจะไม่เปิดเผยความจริงอะไรทั้งนั้นเพราะความจริงคือเขากับนารินีเป็นแม่ลูกกันซึ่งจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงวาสมาสวมชุดคลุมสีดำออกจากซองอูเดปลอมตัวเป็นมุสลิมโดยใช้ผ้าโพกศีรษะกับติดหนวดเขาปลอมและแอบตามเธอมาที่สวนแห่งหนึ่งเขาบอกเธอว่าเขารู้ว่าเธอคือนูเขาต้องการจะเห็นใบหน้าของเธอว่ามันสวยสักแค่ไหนวาสมาไม่พอใจบอกเธอเป็นนักร้องแต่เธอไม่ได้ขายตัวจากนั้นเธอเปิดผ้าคลุมหน้าออกอูเดเห็นเป็นวาสมาก็ตกใจและดีใจวาสมาจะเดินไปแต่อูเดร้องเรียกชื่อเธอทำให้เธอหยุดชะงักอูเดก็ดึงหนวดเขาปลอมและผ้าโพกศีรษะออกวาสมาตกใจเมื่อเห็นเป็นอูเดอูเดก็ถามว่าทำไมเธอถึงได้ใช้ชื่อนูและก่อกวนเขามาตั้งแต่นั้นเขาตามหาเธอไปทุกที่เหมือนคนเสียสติแล้วทำไมเธอถึงไม่ยอมเปิดเผยตัวตนกับเขาอูเดสวมกอดวาสมาไว้ถามว่ากาบีเป็นอย่างไรบ้างวาสมาผลักอูเดออกบอกเธอไม่ใช่วาสมาเธอบอกให้เขาอย่าได้ทำตัวแบบนี้อีกไม่อย่างนั้นเธอจะไม่ให้เขาไปที่ซ่องอีก อูเดตกใจถามวาสมาว่าทำไมเธอถึงได้ทำกับเขาแบบนี้วาสมาบอกเธอไม่เคยรู้จักคนชื่อวาสมาและเธอก็คือนูเธอห้ามเขาไม่ให้เข้าใกล้เธออีกและเดินจากไปด้วยความโศกเศร้ารันทีถือกระเป๋าเสื้อผ้ามาที่วังฤดูร้อนคิดว่าเขากำลังจะไปจากอมฤตและจะไม่กลับมาที่นี่อีกเขาหันไปเห็นอมฤตยืนอยู่จึงยิ้มและโบกมือให้เธอเล่ห์รักกลลวงตอนที่เจ็ดสิบหกอมฤตเห็นรันทีจึงได้เดินหนีไปโมฮันคิดว่าเรื่องของอมฤตจะต้องถูกเปิดเผยให้โลกรู้วิเชนดาภาวีที่เมาไม้มานอนพักที่ห้องบอกให้อมฤตดูแลวีส่วนเขาจะไปหานารินีอมฤตใช้ผ้าชุบหน้าเช็ดรอยปากกาที่ข้อมือให้วีวีตื่นขึ้นและจับตัวอมฤตไว้บอกว่าความผิดบาปของเขาไม่สามารถจะลบออกไปได้เพราะแม่ไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นอมฤตไปเอากุญแจมือมาล็อกวีไว้กับเตียงและเช็ดรอยปากกาที่ข้อมือให้เขาวีถามเธอว่าทำไมเธอถึงได้ทำดีกับเขาเพราะแม่นั้นเกลียดชังเขามาโดยตลอดและอุบัติเหตุนั้นมันไม่ใช่ความผิดของเขาอมฤตถามว่าอุบัติเหตุนั้นคืออะไรวีบอกถ้าเธอรู้เธอก็จะต้องเกลียดเขาด้วยเช่นกันอมฤตบอกเขาอาจจะรู้สึกดีขึ้นถ้าได้แบ่งปันเรื่องราวกับเธอวีเล่าเรื่องราวอุบัติเหตุตอนที่เขากับเปรมยังเป็นเด็กให้อมฤตฟังบอกว่าเขาไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่แม่โทษว่าเป็นความผิดเขาและไม่สนใจเขาอีกเลยเขาพยายามอย่างมากที่จะใกล้ชิดกับแม่อีกครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จตลอด ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาแม่เอาแต่บอกว่าเป็นเพราะเขาที่ทำให้เปรมต้องตายจากนั้นวีนอนหลับไปอมฤตไขกุญแจมือให้วีและเดินจากไปแต่วีก็ละเมอบอกให้อมฤตอย่าได้จากเขาไปอมฤตบอกวีว่าเธอให้สัญญาจากใจจริงว่าเธอจะไม่มีวันทิ้งเขาไปอีกด้านหนึ่งนารินีบอกกับวิเชนราว่าเธอทำให้กเชนราได้รับความอับอายอีกครั้งโดยการปล่อยให้วีแต่งงานกับอมฤตพานุมหานารินีนารินีมอบเงินให้พานุบอกให้เขาเลิกทำงานให้เธอพานุวางเงินไว้บนโต๊ะและเดินจากไปแต่นารินีบอกให้พานุพาอมฤตไปจากที่นี่ด้วยอมฤตมาบอกนารินีว่าเธอจะไม่ไปไหนทั้งนั้นเพราะนารินีเคยบอกให้เธอรักษาชื่อเสียงของครอบครัวนารินีบอกเธอรู้ว่าอมฤตจะไม่ยอมปล่อยวีไปง่ายๆจากนั้นเธอบอกให้คนรับใช้ยกหีบใส่เครื่องประดับมาให้อมฤตบอกมันจะทำให้อมฤตใช้ชีวิตอย่างสุขสบายโดยไม่ต้องทำงานอีกอมฤตบอกว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนใจเธอได้สิ่งที่เธอถูกสั่งสอนมามีค่ามากกว่าเครื่องประดับเหล่านี้ถ้าวีไม่ไล่เธอไปจากที่นี่เครื่องประดับเหล่านี้ก็ไม่สามารถทำได้เช่นกันพานุบอกให้อมฤตกลับบ้านและอย่าได้ดื้อรั้นอมฤตปฏิเสธบอกที่นี่เป็นบ้านของเธอแล้วนารินีได้ยินก็ไม่พอใจวิเชนดาบอกให้นารินีใจเย็นลงนึกถึงการเลือกตั้งเข้าไว้นารินีบอกให้พานุไปจากที่นี่พานุเดินจากไปอมฤตตามพานุมาบอกว่าเขาจะต้องหางานที่ดีกว่านี้ได้พานุบอกเขาสมควรถูกลงโทษแล้วเพราะเขาให้อมฤตแต่งงานเข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้ อมฤตบอกให้พานุอย่าได้โทษตัวเองเพราะมันเป็นการตัดสินใจของเธอเองจากนั้นเธอบอกเธอจะไปส่งเขาที่บ้านพักต่อมาโมฮันแอบมาพบนักข่าวคนหนึ่งที่มุมหนึ่งของวังและมอบข่าวเกี่ยวกับอมฤตให้ที่บ้านพักสาโรจตกใจที่พานุถูกไล่ออกจากงานแต่แล้วเธอก็นึกขึ้นได้ว่าอมฤตยังคงเป็นสะใภ้ของนารินีอยู่เธอบอกให้อมฤตไปบอกเรื่องนี้กับวีเพื่อให้วีช่วยให้พานุได้กลับไปทำงานพานุต่อว่าภรรยาตัวเองที่เธอไม่ได้สนใจความรู้สึกของอมฤตเลยอูเดเข้ามาในบ้านอมฤตเห็นอูเดมีสีหน้าวิตกกังวลก็สงสัยอูเดพาอมฤตมาหาวาสมาที่สวนถามว่าผู้หญิงคนนี้คือวาสมาใช่หรือไม่อมฤตนึกถึงคำสัญญาที่เธอเคยให้ไว้ว่าเธอจะไม่บอกเรื่องของวาสมาแก่อูเด เธอตัดสินใจบอกอูเดว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะดูคล้ายวาสมาแต่ไม่ใช่วาสมาที่พวกเขารู้จักอย่างแน่นอนวาสมาบอกอมฤตว่าเธอเคยบอกอูเดแล้วว่าเธอคือนูแต่เขากลับคิดว่าเธอคือวาสมาที่เขารู้จักวาสมาเดินจากไปด้วยความโศกเศร้าอูเดถามอมฤตว่าทำไมเธอถึงโกหกเขาอมฤตบอกเธอพูดความจริงและวาสมาจะมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรอูเดบอกเขาไม่มีทางลืมวาสมาได้เขารู้ว่าที่วาสมาทำตัวแบบนี้กับเขาเพราะเธอไม่ต้องการจะให้เขาเจ็บปวดไปด้วยต่อมารันทีมหาภานุกับอูเดที่บ้านพักบอกให้ทั้งสองดูแลอมฤตให้ดีเพราะเขาจะไปให้ไกลจากที่นี่ทันใดนั้นรันทีเห็นข่าวของอมฤตในหนังสือพิมพ์ก็ตกใจคิดว่าเขาจะต้องอยู่ช่วยเธอก่อนเล่ห์รักกลลวงตอนที่เจ็ดสิบเจ็ดวันต่อมาที่วังฤดูร้อนวีตื่นขึ้นมาถามอมฤตว่าเมื่อคืนเขาได้พูดอะไรออกไปหรือไม่อมฤตบอกเขาบอกเธอว่าเขาได้สูญเสียคนที่รักไปส่วนที่สนามหญ้าโมฮันอ่านหนังสือพิมพ์เห็นข่าวของอมฤตที่เขาได้ให้แก่นักข่าวส่วนทางด้านนารินีได้รับโทรศัพท์จากหัวหน้าพรรคบอกเธอจะไม่ได้รับโอกาสในการลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้นารินีไม่พอใจถามวิเชนดาว่ามีข่าวอะไรหรือไม่โมฮันเอาหนังสือพิมพ์มาให้นารินีบอกว่าอมฤตผู้เป็นเหยื่อของการแบ่งแยกประเทศกลายมาเป็นสะใภ้ในครอบครัวของเธอวิเชนดาสงสัยว่าข่าวนี้ไปถึงหูนักข่าวได้อย่างไรนารินีมาหาวีที่ห้องตบหน้าเขาด้วยความไม่พอใจบอกว่าเขาทำให้เธอไม่ได้ลงรับสมัครเลือกตั้งวีบอกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยอมฤตบอกนารินีว่าเธอคงจะเข้าใจผิดนารินีต่อว่าอมฤตวีไม่พอใจบอกให้นารินีหยุดพูดนารินีเดินจากไปวีบอกอมฤตว่าเขาจะจัดการกับคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ต่อมาอมฤตมาพบอูเดที่สนามหญ้าอูเดบอกเขารู้ข่าวแล้วเขาอยากรู้ว่ามีใครพูดอะไรไม่ดีกับเธอหรือไม่อมฤตโกหกว่าทุกคนเข้าใจเธออูเดบอกเธอกำลังโกหกเขาอยู่อมฤตก็ยืนยันว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีอูเดขอตัวกลับไปรันทีพบอูเดที่หน้าวังจึงถามว่าอมฤตเป็นอย่างไรบ้างอูเดบอกว่าอมฤตเห็นแก่คนอื่นมากกว่าตัวเองเสมอจากนั้นเขาบอกให้รันทีรีบไปขึ้นรถบัสรันทีบอกเขามั่นใจว่าอมฤตมีปัญหาอยู่เขาจะไม่ทิ้งเธอไปในสถานการณ์แบบนี้ ทางด้านวีมหานักข่าวคนหนึ่งถามว่าใครเป็นคนให้ข่าวกับอมฤตแก่เขานักข่าวโกหกว่าเขาได้ข่าวนี้มาจากอมฤตเองวีกลับมาที่วังเก็บเสื้อผ้าอมฤตใส่กระเป๋าและพาอมฤตออกไปจากห้องอมฤตสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นวีบอกว่าเธอไม่ควรจะเอาเรื่องในครอบครัวไปบอกนักข่าวอมฤตถามว่าเธอจะทำแบบนั้นทำไมเธอไม่ได้คุยกับนักข่าวคนไหนเลยวีไม่เชื่อบอกว่าเธอหักหลังพวกเขาให้เธอไปจากที่นี่และไปจากชีวิตเขาด้วยอมฤตถือกระเป๋าเสื้อผ้าเดินมาที่วิหารเทพเจ้าเล็กๆที่อยู่ใต้ต้นไม้วีตามเธอมาบอกให้เธอออกไปจากวังอมฤตบอกเธอก็ออกมาจากวังตามที่เขาสั่งแล้วเขาไม่มีสิทธิ์อะไรที่นี่เธอจะไม่กลับไปที่วังจนกว่าเธอจะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเขาเข้าใจเธอผิดจนกว่าเขาจะขอโทษเธอและพาเธอกลับเข้าวังด้วยตัวเองวีจับแขนอมฤตแต่เธอบอกเขาไม่มีสิทธิ์เพราะที่นี่ไม่ใช่ในวังไม่อย่างนั้นเธอจะร้องตะโกนให้คนช่วยและมันจะต้องเกิดเรื่องขึ้นวีเดินจากไปด้วยความไม่พอใจอมฤตเห็นใครบางคนเดินผ่านรั้ววังไปแต่เธอไม่เห็นหน้าเขาที่ซองวาสมาเห็นเสื้อผ้าที่ถูกส่งมาให้เธอเป็นของขวัญสงสัยว่าใครที่ให้ความเคารพกับผู้หญิงที่ทำงานในซ่องอูเดมาที่นั่นบอกวาสมาว่าเขาเอามาให้เธอเขายอมรับว่าเธอไม่ใช่วาสมาและเขาคิดว่าเธอคงมีอะไรมากมายอยู่ในใจวาสมาถามว่าเขาต้องการอะไรอูเดบอกเขาต้องการใช้เวลากับเธอและเขาจะรอเธออูเดเดินจากไปคิดว่าแผนการของเขาจะต้องได้ผลวาสมาจะไม่สามารถทนเห็นเขาคุยกับผู้หญิงอื่นได้ความจริงจะต้องเปิดเผยว่าเธอนั้นคือวาสมาวันต่อมาที่วังฤดูร้อนวีมองนรินีที่นั่งหลับอยู่โซฟาคิดว่าถึงเขาจะทำตัวไม่มีมารยาทกับแม่แต่เขาก็ไม่เคยคิดทำร้ายแม่และเขาไม่สามารถเห็นแม่ได้รับความอับอายได้คนรับใช้ยกชามาที่นั่นวีปลุกนารินีและยื่นชาให้เธอนารินีโยนถ้วยชาทิ้งด้วยความไม่พอใจวีบอกว่าเขารู้ว่าแม่จะต้องทำแบบนี้เขาสั่งให้คนรับใช้รินชาให้เขาใหม่บอกให้แม่โยนมันทิ้งไปอีกนารินีเดินจากไปอมฤตเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่นอกประตูวีเห็นอมฤตก็ไม่พอใจถามว่าเธอมาที่นี่ทำไมอมฤตพาวีมาที่สวนวีเห็นนักข่าวคนหนึ่งถูกจับมัดไว้กับต้นไม้ก็สงสัยอมฤตจำได้ว่าเธอเห็นนักข่าวคนนี้เดินผ่านรั้ววังเธอจึงได้เดินตามไปพบว่าเขาแอบไปหาโมฮันและได้รู้ว่าโมฮันเป็นคนที่สั่งให้นักข่าวคนนี้ใส่ร้ายเธอนักข่าวสารภาพกับวีว่าโมฮันเป็นคนที่สั่งให้เขาทำแบบนี้